หยุดการสร้างนมได้ ถ้าวันนี้คุณแม่ค้างเต้าและได้น้ำนมเยอะ มันจะทำให้ตัวเองเหลิง และรอบหน้าคุณแม่ค่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันค้างเต้านานๆ ฉันปั๊มได้เยอะ เดี๋ยววันต่อไปฉันจะทำอย่างนี้ละกันนมฉันจะได้เยอะๆ อย่าหาทำแบบนี้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้นานวันนานวันเข้า เราจะเจอสถานการณ์น้ำนมลดน้อยลงหดจนน่าตกใจ ตกรอบปั๊ม และปั๊มนมได้เยอะอย่าเหลิงนะคะ เวลาที่เราตกรอบปั๊ม ทำไมแม่โบถึงบอกให้คุณแม่ค่ะ พยายามปั๊มนมให้ได้ทุก3ทุก4ชั่วโมงปั๊ม ถ้าคุณแม่ 3-4 ชั่วโมงปั๊มนมวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นช่วง 2-3 เดือนแรกเราปั๊มนม 8 ครั้งน้ำนมจะหังกามากเลย แต่ถ้าเลยจากนั้น คุณแม่จะสามารถคงปริมาณน้ำนมของตัวเองไว้ได้ คุณแม่จะค่อยๆลดมาเป็น 6-8 รอบ อันนี้ก็แล้วแต่ยูไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเรายังคงปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงวันละ 8 รอบได้ เราจะ แบบขีดเส้นนมแม่ของเราค่ะ ไปได้แบบนานๆได้เลย ทีเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราตกรอบปั๊ม คุณแม่คะถ้าเราตกรอบปั๊มมันจะเกิดอะไรขึ้นในเต้านมของเรา เวลาที่เราตกรอบปั๊ม เต้านมของเรามันจะมีการกลไกปกป้องตัวเอง กลไกปกป้องตัวเองเหมือนเวลาที่คุณแม่ค่ะ ขี้ฝุ่นเข้าตา แล้วคุณแม่ คือทำยังไงก็ได้ที่ให้อีขี้ฝุ่นนั้นออกจากตาของเรา มันคือการปกป้องไม่ให้อีขี้ฝุ่นนั้นเข้าไปตาของฉันนึกออกไหมคะ เต้านมของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตกรอบปั๊มมัน 5 ชั่วโมงก็ยังไม่ปั๊ม 6 ชั่วโมงก็ยังไม่ปั๊ม 7 ชั่วโมงก็ยังไม่ปั๊ม 8 ชั่วโมงก็ยังไม่ปั๊ม มันกลัวนะคะว่าท่อน้ำนมมันจะเกิดอันตราย เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเขาก็จะบอก มันก็จะบอกว่ามันจะระเบิด มันจะระเบิด เธอเข้าใจไหม เธอคิดดูสถานการณ์น้ำนม โอ้โหอยู่เต็มเต้า แล้วมันไม่ได้มีการเอาน้ำนมออก มันก็กลัวว่าเต้ามันจะเป็นอะไร มันจะไม่ยอมปล่อยให้เต้ามันเป็นอะไร ชีวิตคนเราจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองตายค่ะคุณแม่คะนมของคนเราก็มหัศจรรย์เช่นเดียวกันค่ะ มันจะไม่ยอมปล่อยให้เต้าของมันมีอันเป็นไป มันจะสร้างโปรตีนเวย์ตัวหนึ่งในน้ำนมของคุณแม่ขึ้นมา มันจะสร้างโปรตีนเวย์ตัวหนึ่งในน้ำนมของคุณแม่ขึ้นมา ชื่อว่าภาษาทางการแพทย์ รู้ไว้เฉยๆ Feedback Inhibitor of Lactation หรือว่าสารฟิล FIL ฟิลสารฟิลอีสารตัวนี้นะคะเนาะ มันจะไปทำให้หยุดการสร้างนมได้ ถ้าวันนี้คุณแม่ค้างเต้าและได้น้ำนมเยอะ มันจะทำให้ตัวเองเหลิง และรอบหน้าคุณแม่ค่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันค้างเต้านานๆ ฉันปั๊มได้เยอะ เดี๋ยววันต่อไปฉันจะทำอย่างนี้ละกัน นมฉันจะได้เยอะๆ อย่าหาทำแบบนี้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้นานวันนานวันเข้า เราจะเจอสถานการณ์น้ำนมลดน้อยลงหดจนน่าตกใจนะคะ เพราะว่าสมอง มันถูกป้อนคำสั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าค้างเต้านาน เต้าจะมีอันเป็นไป ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ต้องการที่จะมีน้ำนมเยอะได้ ถ้าทำแบบนี้เดิมๆซ้ำๆนมจะสร้างลดน้อยลงได้ โอเคไหมคะ ดังนั้นคือไม่อยากให้คุณแม่ค่ะ ตกรอบปั๊ม